ค่ะมาต่อกันที่การผลักดันการป้องกันและปราบปรามการทุจริตกันค่ะ จังหวัดหนองคายนะคะจัดการประชุมกรรมการผลักดัน การดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติร่วมกันพิจารณาแนวทางการป้องกันและลดคดีทุจริตในพื้นที่โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับสินบนในพื้นที่ค่ะ ที่ห้องประชุมปทุมเทวาภิบาลชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดหนองคายนายสมภพสมิตะสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนายณัฐกิจ สุหจิตติกุลผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดหนองคายและนายจำลักษณ์กันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้ร่วมประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดหนองคายครั้งที่ 2/2568 ค่ะ
ซึ่งการประชุมครั้งนี้นะครับเป็นการประชุมครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อรับทราบเรื่องที่สำคัญหลายเรื่องประกอบด้วยผลการดำเนินโครงการป้องกันปราบปรามและลดคดีทุจริตในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ความคืบหน้าในการดำเนินโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือว่า ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เกณฑ์การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 และการดำเนินการเฝ้าระวังและติดตามการป้องกันการทุจริตตามนโยบายของสำนักงานปปช.แยกเป็นการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการทุจริตในการเรียกรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์ตอบแทนเพื่อโอกาสในการเข้าเรียนในสถานศึกษา การคัดเลือกบุคลากรหรือว่าคัดเลือกบุคคลนะครับเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุผลพิเศษสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2568 และการลงพื้นที่รับฟังข้อเท็จจริงตามที่ได้รับแจ้งข้อมูลจากศูนย์ป้องปรามการทุจริตแห่งชาติณอบต.พระบาทนาสิงห์ จากนั้นนะครับที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาแนวทางป้องกันและลดคดีทุจริตในพื้นที่โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับสินบนในจังหวัดหนองคายครับ